ยิ้มออกแล้วเรตติ้งตอนจบกรงน้ำผึ้งพุ่งปรี๊ดเวียร์พะพายคู่จิ้นเคมีเยี่ยม เนื้อเรื่องมาถึงตอนอวสานแล้วค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับละครเรื่องกรงน้ำผึ้งละครเรื่องนี้นำแสดงโดยพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องเจ็ดอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศกับนางเอกรุ่นน้องอย่างพะพาย รมิดา ธีรพัฒน์พร้อมนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพลอัศวะมั่นคง สกายมาเรีย นนทพัฒน์ใจกันทา รัตภามันตะลัมพะ ขวัญกวินเกิดลาภผล พลวัฒน์มนูนประเสริฐ ธีรพงษ์เหลียวลักษณ์วงศ์ ขจรศักดิ์รัตนานิสัย รัชดาพร ธนันทา อติรุธสิงห์อัมพล ทีวนิชนันทาดา วิภพบางยี่ขัน และอื่นๆ สำหรับเรตติ้งตอนจบของละครกรงน้ำผึ้งสามารถทำไปได้ถึง สี่จุดห้าสามหนึ่ง หากเฉลี่ยแล้วตกอยู่ที่ สามจุดหกหนึ่งเจ็ด ถือเป็นเรตติ้งที่สูงอยู่พอสมควรเลยค่ะ สมกับเป็นงานแสดงของคู่จิ้นคู่ใหม่ของช่องเจ็ดจริงๆค่ะ